ครับแน่นอนเลยถ้าเกิดได้ยินเสียงนี้ จะต้องมีความพิเศษนำมาฝากกับทุกๆคนชาว Modern Life FM ด้วยเลยทีเดียวครับรายงานตัวผมป๊อปไกรวันเกิดกรคุณากุลในช่วงนี้กับการสัมภาษณ์นะฮะทางโทรศัพท์กับหนุ่มแกงส้มนั่นเองสวัสดีครับ
ครับ
นะครับสวัสดีด้วยนะครับต้องบอกเลยทีเดียวว่าสำหรับตอนนี้เราอยู่กันกับอีกหนึ่งหนุ่มที่ขึ้นชื่อว่าเป็นหนุ่มหล่อจากบ้านเดอะสตาร์ด้วย
ครับผมขอบคุณครับ
นะฮะรายงานตัวกันอย่างเป็นทางการหน่อยแล้วแกงส้ม
ครับผมสวัสดีครับชาวนครสวรรค์นะครับผมแกงส้มครับผมรายงานตัวครับ
นะครับเป็นไงบ้างช่วงนี้เหนื่อยเลย
ครับใช่ครับช่วงนี้ก็จะหนักนิดนึงฮะ
นะฮะเพราะว่าเห็นบอกว่านอกจากว่าจะมีทัวร์คอนเสิร์ตเดินแบบเล่นละครแล้วก็ไปฮอลลีวูดแล้วตอนนี้ยังออกซิงเกิลใหม่ด้วย
โอ้โหยังไม่ถึงฮอลลีวูดครับผมนะฮะก็จริงๆมีซิงเกิลใหม่มาฝากนะครับคุณและคุณเท่านั้นแล้วก็ มี MV มาฝากด้วย
เห็นบอกว่าใน MV เนี่ยต้องบอกเลยทีเดียวว่าหล่อมากเพราะว่านี่มาในธีมของนี่เลยคนขับเครื่องบินหรือว่าเรียกว่าเป็นทหารอากาศอย่างเงี้ย
ไม่ใช่ไม่ใน MV เป็นทหารเรือเป็นทหารเรือครับเป็นทหาร
อ๋อเป็นทหารเรือ
ใช่ใช่แต่ว่าคือก็เป็นเรือรบจักรีนฤเบศรฮะแล้วก็
อืม
จริงเพราะว่าจริงๆเรือรบเนี้ยก็มีลานบินเป็นอยู่ข้างบนด้วย ใช่ครับ
อืมนะครับ
ใช่ครับ
และเห็นบอกว่าในส่วนของ MV นี่ต้องบอกเลยว่าในการถ่ายทำเนี่ยไม่ลำบากใจเท่าไหร่ไม่เท่ากับตัวน้องแพตตี้ที่น่ารักมาก
อ๋อไม่คือเราต้องบอกตื่นเต้นเพราะว่าเราร่วมงานกับแพตตี้เนี่ยคือทั้งโดนทีมงานเซอร์ไพรส์แล้วก็รวมไปถึงว่าเราติดตามงานเขาอยู่ก็ปลื้มๆเขาอยู่เหมือนกันครับ
อ่า ติดตามมาทางแบบซีรีส์ฮอร์โมนว่างั้น
ต้องคือเรียกว่าติดเลยนะฮะ
อ่า นะครับเห็นบอกว่าในคือแบบว่าวิธีการขั้นตอนในการถ่ายเนี่ยค่อนข้างจะยุ่งยากนิดนึงเพราะว่าเหมือนกับย้อนกลับไปในส่วนของอดีตนิดนึงประมาณรัชกาลที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้แหละแต่ว่ามีการแบบว่าแต่งหน้าทำผมแล้วก็ธีมในอดีตธีมทั้งหมดเนี้ยใครเป็นคนคิดเนี่ยครับเนี่ย
คือจริงๆเป็นการคุยงานของพี่ๆทีมงานนะฮะว่าเราอยากทำ ออกมาในรูปแบบไหนแล้วก็สรุปได้ว่าเป็นทหารอากาศ เป็นทหารเรือแต่ว่าต้องบอกว่าทหารเรือเนี่ยซึ่งจะทำให้มันดูแบบความรักที่มันแบบว่า โรแมนติกนิดนึงก็ต้องย้อนกลับไปเพราะว่าอย่างถ้าเป็นความรักสมัยนี้มันจะรวดเร็วแต่ว่าถ้าเป็นสมัยนู้นเนี่ยมันจะมีแบบความน่ารักของหนุ่มสาวเวลาเขาจีบกันอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืมเดี๋ยวเราวนกลับมาที่เรื่องของเพลงก่อนดีกว่าอย่างที่ทราบกันดีว่าซิงเกิลเนี้ยก็ค่อนข้างจะได้ยินกันมาบ้างแล้วกับคุณและคุณเท่านั้นเกี่ยวอะไรกับตัวแกงส้มหรือเปล่ามีอะไรในใจที่อยากจะบอกใครหรือเปล่าว่าเอ้ยหมายถึงคุณนะอะไรอย่างเงี้ย
ไม่คือจริงๆเพลงคุณเลือกคุณเท่านั้นเนี่ยมันมีความหมายอีกความหมายหนึ่งได้ก็คือ ใช่มันอาจจะเป็นตีไปความว่ามันโรแมนติกมากๆคือคุณและคุณเท่านั้นหรือว่าจะตีว่าเป็นออกเจ้าชู้เจ้าชู้ก็ได้ก็คือคุณและคุณเนี่ยคือเป็นคุณหลายๆคนก็ได้
อ่ะ
ก็คือมันสามารถบอกเขาเรียกว่า ความเป็นผู้ชายได้เหมือนกันคืออย่างบางทีการที่เราบอกว่าคนน่ารักมักใจร้ายเนี่ยไม่อยากรักแล้วแต่ว่าพอเจอคุณเนี่ยผมอยากจะลองเสี่ยงคือคำพูดพวกนี้มันอาจจะเกิดขึ้นจริงกับเขาได้หรือว่าเป็นข้ออ้างในการเข้าไปจีบเขาก็ได้ครับ
อืม แล้วแนวเพลงของคุณและคุณเท่านั้นเนี่ยออกมาเป็นในแนวป๊อปเหมือนเดิมใช่ไหมครับ
ใช่ครับคือจริงๆต้องบอกว่าก็มีความป๊อปอยู่ในเพลงอยู่แล้วนะครับเพื่อที่ให้ทุกคนฟังง่ายๆแต่ว่าด้วย beat เนี่ยก็อาจจะเป็นคงความเป็นฮิปฮอป R&B ไว้แต่ว่า
อืม
ใส่ soul เข้ามานิดนิดคือมีเครื่องเป่ามีอะไรแบบนี้มันทำให้เพลงเนี่ยมีสีสันมากขึ้นตั้งแต่เริ่มจนจบอะไรเงี้ยมันอาจจะแบบ เฮ้ยมันมีอะไรที่เปลี่ยนไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยมันทำให้ฟังแล้วแบบมันฟังไม่เบื่อครับ
อืมก็หมายความว่าก็คือประมาณว่ามีเครื่องเคียงมาร่วมด้วยเป็นเครื่องปงเครื่องเป่ามีเขาเรียกว่าอะไรนะมีความคลาสสิกและกลมกล่อมมากยิ่งขึ้นกว่าเมื่อก่อนนี้ที่แบบว่ามาหวานๆนุ่มๆธรรมดา
ใช่ครับผม
อย่างนั้นไปนะครับและที่สำคัญบอกว่าเพลงนี้นี่บอกว่านอกจากว่าจะติดชาร์ตมาหลายที่แล้วยังติดใจมากๆเลยสำหรับสาวๆเป็นไงบ้างช่วงนี้เห็นบอกว่า
ครับ
เพลงนี้ติดปากมากๆเลย
ก็คือเกินกว่าที่คาดไว้เหมือนกันนะฮะคือหลายๆคนแบบชอบแล้วก็คือเราตื่นเต้นมากคือพอเปิด ที่ดาวน์โหลดวันแรกก็มียอดดาวน์โหลดเยอะมากๆจริงแล้วก็รวมไปถึงว่า3 อาทิตย์ปล่อยมาก็ขึ้นไปถึงอันดับหนึ่งทั่วประเทศแล้วขอขอบคุณทุกคนมากๆที่ชอบเพลงนี้จน เยอะแบบ
อืมแล้วเป็นไงครับตอนนี้ feedback ในการคือต้องบอกว่าวิวสำหรับการติดตาม MV ตอนนี้ก็คือได้ทางเดียวก็คือทาง YouTube
ใช่ครับใช่ครับ
เป็นไงบ้างครับยอดวิวรู้สึกว่าจะเป็นล้านแล้วสิ
โอ้ยังครับยังครับคือจริงๆคือปล่อย ไปตั้งแต่เพิ่งปล่อยไปเมื่อวานช่วงเย็นๆค่ำๆเองครับแล้วก็
อ่า
ตอนนี้ทราบข่าวว่าอยู่ที่ประมาณ 30,000 วิวนะฮะก็ต้องบอกว่า
อืม
ที่เข้าไปดูกันแบบโอ้โหเร็วมากๆครับผม
20 ชั่วโมงกับ30,000วิวนี่ถือว่าโอเคเนาะ
ครับผม
อืมนะครับก่อนที่จะข้ามไปถึงฝากผลงานเพลงต้องบอกว่าก่อนหน้านี้ก็มีอีกหลากหลายผลงานเพลงแล้วก็หลากหลายอย่างที่ผ่านมาเลยเป็นไงบ้างช่วงนี้เห็นบอกว่า มีงานถ่ายแบบถ่ายโฆษณาด้วย
ใช่ครับก็จะมี
สักหนึ่งท่อนให้พวกเราชาว Modern Life ได้ฟังกันสักนิดหนึ่ง
ใช่ครับผม
ถ้าพร้อมแล้วหนึ่งสองสาม
คงเป็นคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงาก็มีแต่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมคลายเศร้าคงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาสคงจะต้องทำพลาดอีกครั้งหนึ่ง
เย้ จบไปแล้วนะครับและนี่ก็คือคุณและคุณเท่านั้นเสียงสดๆกันเลยทีเดียวแกงส้มให้ฝากหน่อยว่าเดี๋ยวต่อไปเราจะมีโปรเจกต์อะไรแล้วว่าเพลงต่อไปเราจะแบบว่ามี featuring ไหมหรือว่าจะเป็นแนวไหนหรืออะไรยังไงแล้วติดตามได้ยังไงบ้างครับ
คือตอนนี้กำลังลุ้นอยู่นะฮะคือตอนนี้เป็นซิงเกิลที่ปล่อยออกมานอกอัลบั้มก็กำลังลุ้นมีโอกาสได้ทำเป็นชุด2หรือเปล่านะฮะก็ติดทีรายการพวกผมก็ยังลุ้นอยู่นะฮะรวมไปถึง
อ่ะ ครับ
ใครที่อยากติดตามผลงานของผมเนี่ยอัปเดตข่าวสารเนี่ยเข้าไปได้เลยนะครับที่ facebook.com นะครับ /exactmusic นะครับรวมไปถึง Instagram นะครับ exactmusic เข้าไปดูได้เลยนะฮะแล้วก็ขอฝากด้วยแล้วกันนะครับคนที่ชื่นชอบเพลงนี้นะฮะอยากดาวน์โหลดเก็บไว้นะฮะก็ดอกจัน1234444แล้วกดโทรออกนะฮะหรือว่าทาง iTunes นะครับอุดหนุนของแท้นะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันครับ
นะครับแล้วนี่ก็คืออีกหนึ่งสุดยอดศิลปินที่นำมาฝากกับคุณไม่แพ้กับคนอื่นๆและคนใดๆเลยฝากไว้กับหนึ่งโปรเจกต์พิเศษพิเศษของหนุ่มน้อยคนนี้ด้วยกับแกงส้มขอบคุณแกงส้มมากครับ
มากครับแล้วคุยกันครับผม
ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับ
นะครับทิ้งท้ายเอาไว้กับหนึ่งผลงานเพลงนี้คุณและคุณเท่านั้นจากหนุ่มน้อยแกงส้มและก็กลับมาพูดคุยกันต่อในช่วงต่อไปกับที่นี่ Modern Life FM 90.5 MHz นั่นเองครับ